สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมจัดตารางสอนอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราสามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้ฟรีเลยนะครับ เราสามารถ search ชื่อโปรแกรมนะครับ เอฟ อี ที เว้นวรรคแล้วก็ timetable นะครับ เราก็จะได้เว็บไซต์เว็บนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่ลิงก์นี้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเจอกับหน้าเว็บไซต์นะครับที่ใช้ดาวน์โหลดนะครับ ตัวโปรแกรมจัดตารางสอนนี้นะครับ ซึ่งตัวผมก็ได้ใช้โปรแกรมนี้นะครับ จัดตารางสอนนะครับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างตารางของคุณครูนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือก ไปตามชื่อของคุณครูได้นะครับ แล้วก็จะแสดงตารางของคุณครูแต่ละท่านขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เป็นตารางที่เกิดจากการจัดแบบอัตโนมัตินะครับ เราไม่ได้นั่งจัดทีละคนนะครับ อันนี้คลิกทีเดียวแล้วก็จะได้ตารางแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ คราวนี้ไปดูตารางของนักเรียนดูบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางของนักเรียนในแต่ละห้องนะครับ เราสามารถเลื่อนนะครับไปตามห้องต่างๆได้นะครับ หรือว่าจะสกรอลไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าหากว่าโรงเรียนมีการจัดตารางการใช้ห้องปฏิบัติการนะครับ เราก็สามารถใช้โปรแกรมนี้นะครับ ควบคุมการจัดตารางสอนนะครับ ให้การใช้ห้องนั้นไม่ชนกันนะครับ แบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมจัดตารางสอนอัตโนมัตินะครับ อันนี้มาใช้ดูนะครับ ให้เราเลื่อนหาลิงก์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นนะครับเขาก็จะมีทางเลือกให้เราว่าเราจะดาวน์โหลดอะไรได้บ้างนะครับ ก็ให้เราเลื่อนไปหาเวอร์ชัน Executable for Windows นะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows นะครับ หรือถ้าหากว่าทุกคนมีใครที่ใช้ Mac โอ เอส ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเวอร์ชันของ Mac ได้นะครับ อ่าในที่นี้ผมใช้ Windows ผมก็จะเลือกเวอร์ชันนี้นะครับ ก็ทำการคลิกลิงก์นี้เลยนะครับสำหรับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดได้นะครับ ก็จะมีไอคอนแบบนี้นะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิกเพื่อทำการติดตั้งไฟล์นี้ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับ โดยเขาจะทำการแตกไฟล์นะครับ เราก็ทำการระบุนะครับว่าเราจะแตกไฟล์ไปไว้ที่ไหน จากนั้นคลิกที่ปุ่ม extract ได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า เฟต นะครับ แบบนี้ มันจะตามด้วยหมายเลขเวอร์ชันของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมดาวน์โหลดมานี้คือเวอร์ชัน หกจุดสองจุดห้า นะครับ ตั้งแต่ใช้มาหลายเวอร์ชันก็จะมีเมนูหรือว่าหลักการทำงานคล้ายๆกันนะครับ เขาก็จะเพิ่มในส่วนของออปชันต่างๆ ก็ไม่ต้องตกใจถ้าเราได้ใช้คนละเวอร์ชันกันนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเปิดโฟลเดอร์นี้ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเราคลิกโฟลเดอร์ของตัวโปรแกรมจัดตารางสอนมาแล้วนะครับ ให้เราหาไฟล์ที่ชื่อว่า fet dot exe แบบนี้นะครับ ที่มีไอคอนเป็นรูปนี้ fet ตัวใหญ่ๆนี้เลยนะครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เปิดใช้งานตัวโปรแกรมจัดตารางสอนได้เลยครับ หน้าตาของโปรแกรมจัดตารางสอนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีเมนูไฟล์ เมนู Data เมนู Statistics Advanced Timetable Setting Help นะครับ หรือเราสามารถใช้ปุ่มที่อยู่ตรงกลางหน้าจอนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีแท็บของไฟล์ Data Time Space Timetable นะครับ เดี๋ยวเรามาจัดตารางสอนแบบง่ายๆกันนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เราคลิกที่แท็บไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม New นะครับ มันจะมีโหมดให้เราเลือกนะครับ ถ้าเราจัดตารางสอนแบบทั่วๆไปแล้วก็จัดเป็น Official ได้เลย แล้วคลิกที่ปุ่มโอเค จากนั้นนะครับเราจะทำการเซฟนะครับ เซฟไฟล์ตารางสอนของเรานะครับ ก็จะมีปุ่ม Save กับปุ่ม Save As นะครับ ให้เราเลือกที่ปุ่ม Save นะครับ แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์นะครับ ว่าเราจะเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการระบุชื่อไฟล์ที่จะเก็บตารางสอนของเรานะครับ ซึ่งรูปแบบของการเก็บจะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อไฟล์ว่า timetable สองพันยี่สิบสอง นะครับ แบบนี้ หรือจะเป็นชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึกนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ทำการตั้งชื่อไฟล์เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราจะไปทำงานในแท็บของ Data กันนะครับ แท็บของ Data ก็จะมีปุ่มย่อยๆหลายปุ่มนะครับ เช่นปุ่ม Basic นะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นการกำหนดข้อมูลพื้นฐานทั่วๆไปของตารางสอนของเรานะครับ วิชานะครับ ปุ่ม Subject อันนี้ก็จะเป็นวิชาต่างๆของโรงเรียนของเราที่เปิดนะครับ Teacher นะครับ รายชื่อคุณครู Student นะครับ ก็จะเป็นชั้นเรียนนะครับต่างๆ แล้วก็จะมี Space ตรงนี้จะเป็นห้องนะครับ แล้วก็จะมีแท็กด้วยนะครับ เอาไว้จัดกลุ่มรายวิชาหรือว่าจัดการเกี่ยวกับการจัดตารางสอนแบบล็อกคาบล็อกห้องอะไรเงี้ย เราอาจจะต้องใช้แท็กเข้ามาช่วย แล้วก็จะมีปุ่ม Activity นะครับ ที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ เอาล่ะ อันดับแรกเรามาทำการกำหนดข้อมูลพื้นฐานในตารางสอนของเรานะครับ คลิกที่ปุ่ม Basic นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ Institution Information นะครับ อันดับแรกก็จะมี Institution Name นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นหัวตารางนะครับ เราก็สามารถระบุเป็นภาษาไทยได้นะครับ เช่น ตารางสอนโรงเรียน เจริญศิลป์ศึกษานะครับ สมมุติ ปีการศึกษา สองห้าหกห้า นะครับ ภาคเรียนที่หนึ่ง แบบนี้ เสร็จแล้วก็ตอบโอเคนะครับ ข้อมูลนี้จะไปปรากฏอยู่บนหัวตารางสอนของทั้งครูและของนักเรียนนะครับ จากนั้นนะครับยังเหลืออีกอันนึงนะครับ คลิกที่ปุ่ม Basic แล้วเรามาเลือกตรง Days and Hours นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Day per week นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าในตารางสอนของเราเนี่ยจะมีกี่วันนะครับ ก็จะมีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แบบนี้ เราต้องการจะ modify แล้วก็ double click นะครับ modify จาก Monday จะเปลี่ยนเป็นวันจันทร์อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าโรงเรียนเรามีถึงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เราก็ทำการคลิกปุ่มตรงเพิ่มตัวเลขตรงนี้นะครับ ให้ตามจำนวนวันที่โรงเรียนเราเปิดสอน ซึ่งโดยทั่วไปเราก็จะเปิดอยู่ ห้า วันนะครับ ผมก็จะไม่แก้นะครับ ก็จะโอเคเข้าไปเลย จากนั้นนะครับ คลิกที่ปุ่ม Basic อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรายังเหลือ hours นะครับ hour per day ก็คือคาบเรียนนั่นเองนะครับ อ่า ตรงนี้ต้องปรับแล้วนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะมีอยู่ เจ็ด คาบประมาณนี้นะครับ อ่า คาบแรกนะครับ ก็จะเริ่มตอน แปดโมงสี่สิบ ถึง ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ ประมาณนี้นะฮะ คาบที่สองก็จะเป็น เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบจุดสองศูนย์ นะครับ คาบที่สามก็จะเป็น สิบจุดสองศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ คาบที่สี่นะครับ ก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็พักกลางวันก็จะเป็นเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ เสร็จแล้วคาบบ่ายนะครับ ก็จะเป็น พอดีผมจะจัดเป็นคาบละ ห้าสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ สิบสามจุดห้าศูนย์ ถึง สิบสี่จุดสี่ศูนย์ นะครับ อ๋อ เรายังเหลืออีกหนึ่งคาบ เราต้องเพิ่มเป็น แปด นะครับ แล้วก็เลือก สิบสี่จุดสี่ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ อ่า โอเค นะครับ สล็อตก็จะมีอยู่ แปด สล็อต เจ็ด คาบบวกพักกลางวันอีกหนึ่งก็จะเป็น แปด นะครับ เสร็จแล้วตอบโอเคเลยนะครับ ตอนนี้ข้อมูลในช่องของ Basic เนี่ยเราครบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำการเพิ่มในส่วนของ Subject กันนะครับ Subject ก็คือวิชานะครับที่โรงเรียนเราเปิดสอนนะครับ โอเค ผมก็จะเอาวิชาภาษาไทยแล้วกันนะครับ ของมหนึ่งนะฮะ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ภาษาไทยนะครับ แบบนี้ โอเคอ่ะถ้ามีวิชาคณิตศาสตร์ด้วยก็จะเป็นคสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง คณิตศาสตร์ พื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเรามีกี่วิชาของโรงเรียนของเราเราก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามันมีหลาย ๆ วิชาเราสามารถใช้ปุ่มซอสตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ ตามตัวอักษรได้นะครับ เวลาจัดตารางสอนก็จะหาง่ายขึ้น ถ้าหากว่าโรงเรียนเราสอนตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก เหมือนโรงเรียนผมก็จะแบบตาลายนิดนึงนะครับ เพราะว่าข้อมูลรายวิชาก็จะเยอะมากครับ โอเค ตอนนี้เราทำวิชาเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาทำข้อมูลของคุณครูกันบ้างนะครับ คลิกที่ปุ่ม Teacher เลยนะครับ ในปุ่ม Teacher นะครับ ก็จะมีหลายอันมากเลยนะครับ ปุ่มที่ต้องใช้ก็คือปุ่ม Add นะครับ เราคลิกที่ปุ่ม Add เลยนะครับ อันนี้ง่ายมากก็คือเพิ่มชื่อคุณครูเข้าไปนะครับ อ่า ผมชื่อครูวรวิทย์นะฮะ ผมก็ใส่ชื่อผมลงไป โอเค เราสามารถเพิ่มครูอีกคนนึงได้นะครับ เรายืมชื่อคุณแม่มาแล้วกันนะฮะ อ่า สมมุติ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม add นะครับ ก็จะบอกเป็น dialog ขึ้นมาว่า teacher added แล้วนะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม close นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มีคุณครูมาแล้ว สอง คนนะครับ แบบนี้ ถ้าโรงเรียนเรามีครูกี่คน เราก็ทำการ add เข้าไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ สมมุติว่าครบแล้วนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม close ได้เลย โอเค Basic เสร็จแล้ว Subject เสร็จแล้ว Teacher เสร็จแล้ว เหลือนักเรียนนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม Student ได้เลยนะครับ ซึ่งในการกำหนดนักเรียนเนี่ย เราสามารถที่จะแบ่งเป็นชั้นปีปีนะครับ แบ่งเป็นกลุ่ม แบ่งเป็นห้องนะครับทำได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นชั้นปีก่อนนะครับ แบบนี้นะ เราก็เลือกเป็นชั้นปีนี้ผมจะแยกเป็นมต้นกับมปลายนะฮะ โอเค ตรงนี้เขาจะให้เราใส่จำนวนนักเรียนด้วย แต่ว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับ อ่าละมต้นไปแล้ว ต่อไปผมก็เพิ่มเป็นมปลาย แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ year เป็นมต้นและมปลายแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดที่ปุ่ม close นะครับ ทีนี้เราคลิกปุ่ม student อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราเพิ่มเป็นกรุ๊ปนะครับ อ่า มันก็จะย่อยลงมาอีกครับ มต้นนะครับ เราก็จะ add เป็นมหนึ่งแบบนี้ โอเค แล้วก็มีมสองนะครับ แล้วก็มีมสามนะครับ อ่า มต้นก็จะมีมหนึ่งมสองมสาม มปลายนะครับ แล้วก็จะเป็นมสี่มห้า มหก นะครับ จาก years นะครับ ก็จะย่อยเป็นมาเป็นกรุ๊ปนะครับ ทีนี้เราก็จะไปทำการย่อยกรุ๊ปนะครับ ให้เป็น sub group นะครับ ก็คือม หนึ่ง ทับต่างๆ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิกที่ปุ่ม close ก่อนนะครับ จากนั้นคลิกที่ student อีกหนึ่งครั้งนะครับ เลือกมาที่เมนูที่ชื่อว่า sub group นะครับ โอเค จากนั้นเราก็สามารถที่จะใส่ห้องย่อยได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นมต้นมหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นมหนึ่งทับหนึ่ง สาเหตุที่เราต้องอทำการจัดกลุ่มแบบมต้นมปลาย หรือว่าแยกเป็นมหนึ่งมสองมสาม แล้วค่อยมาแยกเป็นห้องอีกทีนึงนะครับ ก็เผื่อเอาไว้ในกรณีที่เราแบบให้เด็กเลือกวิชาเลือกเสรีสาระเพิ่ม หรือว่าจัดกิจกรรมลูกเสืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้อง assign เป็นห้องๆไป เราก็สามารถที่จะระบุไปได้เลยว่ามต้นเรียนลูกเสือเนตรนารีนะมปลายไปเรียนรอดอหรืออะไรก็ได้ที่โรงเรียนเราจัดอะไรประมาณนี้นะฮะโอเค ตอนนี้ผมก็ย่อยม หนึ่ง เป็น สาม ห้องนะครับอ่ะเดี๋ยวสาธิตการทำ subgroup ม สอง ด้วย สองทับหนึ่ง สองทับสอง และ สองทับสาม แบบนี้นะฮะโอเค ตอนนี้ข้อมูลสำคัญสำคัญมีหมดแล้วนะครับ Basic Subject Teacher Student นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะไปจัดตารางสอนนะครับ เราก็จะมากำหนดที่ Activities นะครับ ตรงนี้ก็คือกิจกรรมนะครับ ตรงนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง match ครูนะครับ กับนักเรียนเข้าด้วยกันนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้ Activity ของโรงเรียนเราไม่มีอะไรเลยนะฮะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Add นะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการดับเบิลคลิกที่คุณครูที่เราจะจัดตารางสอนให้นะครับ ในที่นี้ผมก็ดับเบิลคลิกไปที่ครูวรวิทย์นะครับ แบบนี้ แล้วก็วิชานะครับ สอนคณิตศาสตร์นะสมมุตินะครับ เสร็จแล้วผมสอนมไหนบ้างนะครับ ผมสอนคณิตม หนึ่ง ม สอง ม สาม แบบนี้เลยนะครับ แต่เวลาถ้าเราเลือกแบบนี้มันจะหมายถึงว่าในคาบนั้นจะมีนักเรียน สาม ห้องมาเรียนพร้อมกันนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับ เราจะสอนทีละห้องใช่ไหมครับ เราก็ต้องเลือกเป็น separately ตรงนี้เอาไว้นะครับ check box ตรงนี้ บอกว่าทั้ง สาม ห้องนี้เวลาเรียนเรียนแยกกันนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของคาบสอนบ้างนะครับ คณิตศาสตร์เนี่ยมันจะต้องเรียนสามคาบต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง split ตรงนี้นะครับ ให้เป็น สาม คาบ แล้วแต่ละคาบก็จะเป็นระบุ duration ด้วยนะครับ คาบละกี่ชั่วโมงนะครับ เช่น ตรงนี้คาบ หนึ่ง เรียน หนึ่ง ชั่วโมง คาบ สอง ก็ duration เป็น หนึ่ง คาบ สาม ก็ duration เป็น หนึ่ง แต่บางครั้งอย่างเช่นวิชาที่มีการแบบทำ lab อย่างวิทยาศาสตร์อย่างเนี้ย เราอาจจะต้อง split เป็น สอง นะครับ แล้วก็ระบุว่าคาบที่ หนึ่ง เรียน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็คาบที่ สอง เลือกเป็นเรียน สอง ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย มันก็จะรวมกันแล้วเป็น สาม นะครับ แต่ว่าเราแยกเป็น สอง สอง ชิ้น อ่ะ ในที่นี้ผมก็เรียน สาม ชั่วโมงนะครับ คาบละ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง เมื่อผมทำการเลือกตรงนี้ครบเสร็จแล้ว คลิกที่ปุ่ม add นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ที่คุณครูวรวิทย์สอนนะครับ มหนึ่งนะครับ ห้องหนึ่งเนี่ยก็จะเรียน สาม ครั้งแบบนี้ ห้อง สอง ห้อง สาม โอเค คราวนี้นะครับ เราก็เพิ่มอีกหนึ่งวิชาคือวิชาภาษาไทยนะครับ เราก็เลือกครูอีกหนึ่งคนนะครับขึ้นมา คุณครูเพ็ญศิลป์นะครับ สอนภาษาไทยมหนึ่ง มสอง มสาม นะครับ สอนแบบแยกด้วยแล้วก็ติ๊กตรง separately นะครับ จากนั้นระบุชื่อวิชาเป็นภาษาไทยนะครับ เสร็จแล้วภาษาไทยก็เรียน สาม คาบต่อสัปดาห์เหมือนกัน แล้วก็ split นะครับ เป็น สาม คาบแบบนี้ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม add ได้เลยนะครับ โอเค ถ้าหากว่าตรงไหนที่เราเผลอ add แล้วมันผิดนะครับ เราก็สามารถที่จะ modify หรือว่า remove นะครับ ข้อมูลที่อยู่ใน activity dialog ตรงนี้ออกไปได้เลยนะฮะ ทีนี้เรามาลองเช็คดูนะครับว่าครูวรวิทย์สอน เก้า คาบนะ คุณครูเพ็ญศิลป์สอน เก้า คาบในวิชาภาษาไทย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นฟิลเตอร์นะครับ ใช้กรองข้อมูลได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ กดที่ปุ่ม close เลยนะครับ โอเค สมมุติว่าตอนนี้ข้อมูลของการจัดตารางสอนของเราครบหมดแล้วนะครับ เราจะไปในส่วนของเมนูที่ชื่อว่า timetable นะครับ ที่แท็บ timetable นะครับ ก็จะมีปุ่มจัดตารางสอนนะครับ ปุ่มนี้ชื่อปุ่มว่าปุ่ม generate นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม generate ได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกที่ปุ่ม generate แล้วนะครับ มันก็จะมีปุ่ม start อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่าง คลิกเริ่มจัดตารางสอนได้เลยนะครับ ตรงนี้จะมี warning นะครับ warning นี้เขาจะเตือนมาบอกว่าเรามีนักเรียนทั้งหมดมหนึ่งถึงมหกเลยนะครับ แต่ว่าเราอาจจะจัดตารางสอนยังไม่ครบอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับ คลิกที่ปุ่มโอเค เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาในการจัดตารางสอนแบบเขาบอกว่าศูนย์วินาที คือเสร็จเร็วมากนะครับ generation successful นะครับ ไม่มีอ่า conflict ไม่มีเขาเรียกอะไรนะฮะ ข้อผิดพลาดใดๆในตารางสอนนี้นะครับ ข้อผิดพลาดเป็นศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ตอบโอเคครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม close จากนั้นนะครับเราไปดูตารางของคุณครูกันดีกว่าครับ อ่า คลิกที่ teacher เลือก day horizontal นะครับ ก็จะมีนี่เลยเขาจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครูวรวิทย์นะครับ สอนวันจันทร์ม หนึ่งทับสอง อ่า วันอังคารอะไรประมาณนี้นะครับ ครูเพนซินนะครับ สอนห้องไหนบ้างนะครับ เขาจะจัดให้ อ่า อย่างเช่น ม หนึ่งทับสอง เนี่ย อ่า มันก็จะกระจายกันอยู่นะครับ มันจะไม่เรียนในวันเดียวกันนะครับ แบบนี้ มันจะก็จะกระจายวันกันไป หนึ่งทับหนึ่ง ก็จะกระจายมาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะปริ้นตารางสอนนะครับ ไปให้ครูแล้วก็นักเรียนได้นะครับ โดยคลิกที่ปุ่ม print นะฮะ โอเค จากนั้นเลือกตัวเลือกนะครับเป็น day vertical นะครับ ก็คือ อ่า ให้เรียงวันเป็นแนวตั้งนะครับ มันจะได้เหมือนตารางสอนที่เราคุ้นเคยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นตารางของ teacher นะครับ เสร็จแล้วลอง preview ดูก่อนนะฮะ นี่ครับ ตารางสอนที่จัดได้นะครับ เราก็สั่งปริ้นออกมาได้เลย หรือว่าจะเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ ในตารางสอนก็จะบอกว่าครูวรวิทย์สอนห้องไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ อันนี้เกิดจากการจัดแบบออโต้นะครับ อัตโนมัติครับ แล้วก็เลื่อนถัดไปก็จะเป็นครูอีกท่านที่เหลือ เดี๋ยวเราลองไปดูตารางของนักเรียนดูบ้างนะครับ เราก็เลือกไปที่ Subgroup นะครับ จากนั้นเนื่องจากม มอื่นๆเราไม่ได้จัดเนาะ เราจัดแค่ม หนึ่งทับหนึ่งถึงหนึ่งทับสามนะครับ เราก็เลือกแบบนี้ แล้วก็ลองกด Preview ดูนะครับ เอาละได้แล้ว ตรงนี้ก็คือตารางของห้องม หนึ่งทับหนึ่งนั่นเองนะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าวันจันทร์เวลาบ่ายโมงห้าสิบเนี่ย เรียนกับคุณครูคนนี้ ตอนบ่ายสองสี่สิบเรียนกับคุณครูคนนี้วิชานี้อะไรแบบนี้ หนึ่งทับสองเนี่ยนะครับ ตารางอาจจะแบบยังไม่เรียงสวยงามเท่าไหร่นะ เพราะว่ายังจัดไม่เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากข้อมูลตารางสอนมันจะมีปริมาณค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อครูชื่อ อ่า วิชาจำนวนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมมันจะค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเซฟทุกครั้งด้วยนะครับ คลิกที่เมนูไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ หรือว่า ป้องกันการสูญหายเราอาจจะคลิกที่ปุ่ม Save As นะครับ เพื่อทำการสำรองไฟล์เก็บเอาไว้ในเครื่องของเราด้วยนะครับ ในตอนแรกนี้นะครับ ก็คงจะแนะนำโปรแกรมจัดตารางสอนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วมีเนื้อหาตรงไหนอยากให้ผมมาเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเม้นใต้คลิปนี้ได้นะครับ หรือว่ามีข้อคำถามสงสัยไปในประเด็นไหนอยากจะให้สาธิตให้ดูก็เม้นเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปอธิบายนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันอย่าลืมฝากกดติดตามช่องครูทีมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ